แบบนี้นะเหมือนเดิมนะ ให้เท่ากับ อะไรก็ได้ x อยู่กับ x
เดี๋ยวก่อน
y อยู่กับ y ฮะ เหตุผลที่กูย้ายสี่ลงมาเพราะกูไม่อยากให้สี่มันอยู่ข้างหน้านี้เพราะว่า เดี๋ยวพอมันทำอะไรใช่ไหมมันจะเป็นสี่ข้างหน้าสุดท้ายก็ต้องมาหารอยู่ดี
ไม่เป็นไร
แล้วกับค่าคงที่ก็คืออัลฟา ซึ่งมันก็จะได้เป็นอะไรไอ้
ไอ้นี่อันไหนอะเข้าใหม่
ความพามบวก
น่าจะที่มุดมามั้ง
กับคู่แรกนะก็เป็น
เอาแต่เส้นพยาของเรา
ส่วน
นี่แต่นี่ไงต้องการเล็กไง การเล็กอยู่เซอร์เบีย เซอร์เบียเซอร์เบียมีแต่คนชื่อคุณนะตอนนี้
แล้วความแตกต่างมันก็เป็น second order
ดีดีนะ
พี่ได้สองให้ดูนะ
ก็จะเป็น
อืม
อืม
เอาสี่ไปอยู่ที่สมการ y ได้ปะ
ได้แต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องหารอยู่ดีนะพอแล้ว เพราะว่าอะไรเราต้องการข้างหน้านี้เป็นหนึ่งอยู่แล้วนะสมมติมันนะ ก็
เป็นแชมป์อะ
ทำไงก็ได้แต่ว่ายังไงทำให้ตรงนี้เป็นหนึ่งกำลังหนึ่งเดี๋ยวมันจะได้ไปทำเดี๋ยวมันจะมี เหตุผลมันอยู่ ให้อันนี้เท่ากับศูนย์ครับ โอเคก็มาดูที่ x กันนะก็จะเป็น
อเมริกา
x prime เท่ากับ
เข้าใจที่
เป็นศูนย์ แล้วพอ x เดียวมันคืออะไรเหมือนการ integrate ใช่ไหม ก็คืออะไรเป็น c หนึ่งฮะ เห็นปะเหมือนเรา integrate ปกติอะ ที่กูบอกไปเมื่อกี้ข้อก่อนนะนะ
เด็กมาแข่ง
แล้วพอถ้าเป็น diff เดียวมันจะเหลืออะไร c หนึ่ง x วะบวก c สอง
มีแข่งตอนลงมีแข่งมีแข่งเกินเก้าโมงเช้ามีเด็กแรก ลงทั้งคู่
ก็จะเป็นอะไร y y ลบ alpha y
ว่าแข่งพร้อมกัน
แล้วก็
นี่เก้าโมง
มันเท่ากับ c c สาม แล้วก็ c
ที่ผมมีตอนแรก
อืม
ไม่ได้ แล้วที่พยายามฟัง
ได้เนาะ
คือในบัญชีเรามีเจ็ดร้อย
ก็กูทำอะไรผิดไป
งงเหมือนกัน
ทำไม
กูยังโดนโกง
เอ้ยแป๊บนึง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  มันกำลังกำลังหนึ่งนี่หว่าไอ้เหี้ย
เรียนฝึกงาน
ควยกูนั่งทำไปต้องนานนะสัตว์โทษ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 
ไอ้ หายอยู่ดีหาย
มัน
แดกเค้กแล้วเมา
เมาเลยเหี้ย
เหมือนว่า
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
เออกูได้แปดพันกูใช้กันหมด
ต้องกำลังหนึ่งกำลังหนึ่ง
ไม่อยู่เลย
แล้วก็กำลังหนึ่ง
ใช่ไหม
แล้วก็กำลังหนึ่งกำลังหนึ่ง
มันเออเดิน
เออมันก็เลยเหลือเป็นปุ๊บเท่ากับศูนย์แล้วว่า
กูกำลังพิมพ์นิดไหนขึ้นติดลบ
c สาม อืมทีนี้ แล้วแสดงว่ารวมก็คือ x รวม y ต้องคือ หนึ่ง x บวก c สอง คูณกับ c สาม ซึ่งเรารวมก็ได้เป็นอะไร a หนึ่ง x บวก a สอง ไอ้บวก a เป็นที่อะไรก็ได้ไม่เป็นไรหรอก อืมเคสแรกจบละ มาเคสที่สองก็เป็นเคสที่มันมากกว่าศูนย์ เอ่อ lambda เท่ากับ อืมเราไปแทนในสมการเนี่ยก็เป็น lambda สาม ลบสี่ วิธีแก้ข้อนี้ใช่ไหมเขาบอกให้มองไปแบบนี้ก็ได้เขาไม่ให้มองไอ้ตัวเนี้ย ข้างๆนะ ตัว b อะไรกันนะอ่ะ dx อ่ะ เขาให้มองเป็นแบบเขาเท่ากับ d มันจะแก้เหมือนสมการได้แต่งั้นตัวเนี้ยมันเป็น ดิฟสองดิฟใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวลองดูไปก่อนก็ได้อาจจะงง ลบ
อืม
สี่
อ๋อ รู้ละ
มันต้องเป็นดิฟอย่างเงี้ย x สี่อัลฟา อันนี้ก็เป็น x มันจะมองเป็นเหมือนสมการกำลังสองอะแล้วก็ดึง x ออกไปฮะ ลบสี่อัลฟากำลังสอง x เท่ากับศูนย์ครับ
เขาเรียกว่านะ D operator
ไม่ใช่อะไรแล้วกัน การแก้เหมือนไอ้เนี่ยอะไรนะ
เหมือนกูฟังดังๆเขาเรียกว่า D operator
คอ quadratic อะสมการกำลังสองทั่วไปอะ อืม แล้วสุดท้ายแล้วเราจะเอาเอานี้มาคิดอย่างเดียวใช่ไหม อันนี้กูอาจจะเขียนยาวสี่อัลฟากำลังสองว่า ศูนย์ฮะ แล้วมันเดี๋ยวดูว่าเขาเขียนทำยังไงดี เขามองตรงนี้ไปเลยก็ได้ เรามองก้อนเนี้ย เขียนอะไรดี เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนการยกกำลังสอง กำลังหาวิธีเขียนนะ ซึ่งในตัวนี้มันเท่ากับเหมือน m กำลังสองลบสี่อัลฟากำลังสองฮะ กำลังศูนย์แสดงว่า m เดียวอ่ะมันก็คือสมมติ m กำลังสองมันคือย้ายไปก็คือเป็นสี่
มันชื่อแค่
แบบนี้ใช่ไหม
ไม่ตอบ
แสดงว่า m เดียวมันก็คืออะไร สอง
ดูเรื่องแรกตัวละคร
อัลฟาแบบนี้ฮะ
ยังไม่รู้เรื่อง
ย้ายกลับไปทีนี้แสดงว่าไอ
ชื่อตัวละคร
x เราอ่ะ
เป็นชื่อตัวละครมีชื่อยูไปเลย
จะออกเป็นไงวะ
อันนี้คือดูแค่ในวงเล็บเหรอ ไอ เอ็ม เนี่ย
เออไอ้บวกลบเนี่ยเวลาถอดรูทมา แล้วสุดท้ายแล้วอ่ะพอเป็นแบบนี้เขาจะจัดอยู่ในรูปของไอ้นี่เลย เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น exponential บวกกัน ใช่เพราะมันเป็น มันเป็นเหมือนค่าคงที่อันหนึ่งแค่สองค่า
ไออียกกำลัง
ลบกับบวกมันก็เลยจะเป็น
สบายตา
อีหนึ่ง
c หนึ่ง c
ไออีสามวะ
อืม
c สาม c สี่
กลางคืนอะ
c สี่ e กำลังลบสองอัลฟา x
ไม่เหมือน
บวก c ห้า
มันจะมีแสงให้เรียกด้วยนะ
e กำลังสองอัลฟา x
ครับ
อืม งงไหม
แสงประมาณไหน
ถามว่าทำไมมันตอบเป็น e ได้เลยก็เหมือนแบบว่า ไอเนี้ยเราออกมามันหาเป็นกำลังหนึ่งมาแล้วมันคือ solution ของไอ้ที่นี่แล้ว อันนี้เขาพูดมาอีกทีนึงไงสุดท้ายแล้วก็มาเขียนเป็นตัวบวกกันได้เลย ก็แบบว่าจำไปเลยก็ได้ไม่ได้
เหมือน
มีอะไรสำคัญขนาด
เหมือน เราเคยใช้ตอนเทอมที่แล้ว
แล้วรวมเป็น A วะ
อืม
วิชาอะไรวะ
รวมไม่ได้ใช่ปะ
เดี๋ยวค่อยรวมหน่อยมันต้องมีอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวกูดูแป๊บ
ไอ้เนี่ยเราเราเคยใช้เทอมที่แล้วอะวิชาอะไร
ไวเบชั่น
ไม่ control เหรอ
วิชาดีไซน์
คือความจริงมันจะ
เออหลายวิชาเลยอะ
ความจริงอะมันจะมีแบบนี้ก่อนจะมาแบบนี้แต่ว่าเขา รัดมานี้เลย
อันนี้คือรัดมาเลยใช้ได้ใช่ปะ
ใช่เพราะมันออยเลอร์เทคที่อะไรเยอะมันต้องจำไปเลย ถ้าไม่ถ้าไม่เอาจำมาแล้วยากยากเกินความความ จะไม่ไปจำอย่างอื่น
ยากเกินสมองพวกมึงจะรับไหว
แล้วก็ไป y ลบ จริงกูก็ไม่รู้ด้วยแหละใช่ไหม อาจารย์เขาไม่ได้บอก
เกมเขาเล่นบักกี้เต็มเลยตอนนี้กูเห็นเกลื่อนเลยอะ
อ่ะแสดงว่าข้อนี้เราก็รู้อยู่แล้ว มันเป็น order first order ใช่ไหม
แล้วแบบเร็ว
มันจะเป็น
กูเห็นไม่เล่นทุกทุกเกมเลยอะกูเห็นแบบ ไม่ไรกูยังไม่ถือบักกี้กันสามคนสี่คน
c ห้า
ที่สุดเหรอ
c หก
เออชื่อทุกเกมก็ได้ปืน
e ยกกำลังเครื่องหมายตรงข้ามฮะก็เป็น
มันเล่น damage ได้เหรอ คนเห็นหมดแล้วคนข้ามมือกันหมดเลย
อัลฟากำลังสอง y
เกมแรงจะตายห่า
แรงจริง
อืม
แรงก็แรงจริง
u เท่ากับ x
มันไม่มี
ใช้ได้ทุก
y
โดนแน่กูแน่
สถานการณ์
c สี่ e ลบสองอัลฟา x
ไม่มีแตก กู เนี่ย
ใช้ได้ทั้งไก่เลยใช้ได้ทั้งไก่
c ห้า e สองอัลฟา x c หก e อืม อืมแค่นี้เลย ไม่มีอะไรครับ ก็เดี๋ยวมึงไปคูณเองแล้วกันเป็นค่าคงที่เข้าไป ไม่งงตรงนี้นะ ไอ้เหี้ยเนี่ย diff มันมองเป็น diff เป็น d ใช่ปะแต่ว่าไอเนี้ยมัน diff x มันก็ไปเป็น dx ตัวนี้ใช่ปะแล้วก็ดึง x ออกไปแล้วก็คิดตรงเนี้ยเป็นมอง d เป็น m แล้วก็แก้สมการปกติใช่ปะแบบ quadratic ปกติ สมการกำลังสองอืมแล้วก็คำตอบเนี้ยจำไปเลยว่าเอามาใส่เอามาใส่ข้างบนเลย
ข้างบนได้เลย
เออ จบ เพราะ step มันก็เป็นแค่นี้ อันนี้คือที่เพิ่มมาเป็นอันเนี้ยอย่างนั้น
ที่เหลือก็ทำเหมือนเดิม
ใช่ที่เหลือทำเหมือนเดิมไอ้ first order ทำเหมือนเดิม
แล้วก็มาคูณกันตอนท้าย
อืมนั่นแหละคูณแล้ว แต่ว่าไม่ได้บวกเข้าเลย
อันนี้ต้องถ้ารวมมันมันต้องเป็น A A สาม A สี่ป่ะ
แล้วแต่มึงอะ
มันต้องรวมไหม
ก็รวมรวมก็ได้ก็ควรจะรวมอะแต่กูขี้เกียจเลย เคสน้อยกว่าศูนย์ใช่ไหมก็คือ เท่ากับลบอัลฟากำลังสอง ก็จะเป็น ลบก็เป็นบวก สี่ อ่าเรามองเป็น d กำลังสอง x บวก สี่ อัลฟากำลังสอง เราก็จะมาเป็น p อันนี้เขียนแบบ
อันนี้นี่เราถึงเรื่องไหนแล้วอะ The Parable Equation
โอเค แล้วจะมองเป็น m กำลังสองบวกสี่ สองเท่ากับศูนย์ และ m เดียวมันเท่ากับ ลบสองอัลฟา i ฮะ บวกลบสองอัลฟา i มองว่าตรงนี้ย้ายไป ย้ายไปแล้วมันมันเป็นลบใช่แล้วเวลาถอด root ลบก็เป็นมันจะติด i แล้วเวลาถอด root เราก็ต้องติดบวกลบไว้ เอาเอาช้าๆมันเป็น m กำลังสองเท่ากับ ลบสี่อัลฟากำลังสอง แล้วพอถอดมาปุ๊บ มันจะเป็นบวกลบ มันจะเป็น รูทลบสี่อัลฟากำลังสอง ซึ่งมันเท่ากับ บวกลบ สองอัลฟา i เพราะข้างในมันติดลบใช่ไหมล่ะเอ้ยข้างในมันติดลบมันถอดไม่ได้ก็ติดเป็น i ไว้ สุดท้ายก็ไป take เหมือนเดิม ก็เป็นอะไร x เท่ากับ ห้าสี่หก สี่เจ็ด สี่เจ็ด e ยกกำลัง ลบสองอัลฟา เอ๊ะอันนี้ไม่ใช่ อ๋อโทษทีโทษที พอมันติด i แล้วอ่ะมันจะเข้าไปเข้าอีกเคสหนึ่ง ซึ่งก็ต้องจำเหมือนกันมันจะเป็นเหมือนแบบ feel ไอ้ยี่นี่กูว่ารัดมาเหมือนกันเพราะว่าไม่รัดอะมันจะเยอะมันจะมองเป็นออยเลอร์เหมือนกัน ไอ้นะจำไว้กูจำว่าอันนี้ติด i เฉย อืมมันก็จะเป็น c เท่าไหร่ละ c ห้า c หก c เจ็ด cos สอง alpha บวกกับ c เจ็ด c แปด sin สอง alpha x นะ alpha x อืมแค่นี้เลย ไม่งงนะพอติด i ก็เท cos กับ sin เข้าไป ความจริงอะมันจะเป็นพจน์แบบว่าที่เหมือน feel เหมือนแบบนี้แหละ แล้วมันเอาไปแปลงเป็นออยเลอร์อีกทีนึง และออยเลอร์คูณไปคูณมามันเลยได้ก้อนนี้ ซึ่งกูรัดมาก้อนนี้เลย
ไปจำเลยดีกว่า
ใช่ เพราะว่ามันเยอะ มันไม่ยากมันเยอะ ที่กูเคยลองทำละ แล้วก็
เหลือ T
ต่อไปฮะเหลือ
หรือ Y
t t บวก alpha y ศูนย์ใช่ปะไอ้เหี้ย t เหี้ยอะไรไม่ใช่ดิ y แสดงว่า y มันเท่ากับแปด c
E เก้า
เก้า
E เก้าลบเอามาบวกเก้า
ไอ้นายไม่ฉลาดว่ะ
อาจารย์งั้นงั้นงั้นว่ะ
อัลฟา x บวก c แปด
เต้นบอกคู่นี้อ่านเอง
บวก สอง alpha x
จริงๆเราติดสีไว้เลยก็ได้จะได้ไม่ไม่ต้องคูณใช่ไหม
ก็คูณก็ได้มั้งคูณให้มันเรียบร้อยแต่กูขี้เกียจเลย
ก็ต้องคูณดิ
ไอ้เต้นคูณให้ดูสักอันหนึ่งหน่อยเด
โอ้ยเฮียมึงจะคูณคูณไปแบบนั้นนะ
กูโง่กูคูณไม่เป็น
ข้างที่อ่ะ
เออคูณให้หน่อยดิสักอันหนึ่ง
กดซีเลย
คูณค่าที่รวมเป็น a แล้วก็ e คูณกันอ่ะนะ
อันนี้นะ C กับ C เข้าไปฮะ มันเป็นอะไรข้างที่ฮะอ่ะเดี๋ยวค่อยดู
a
C สี่กับ C หกคูณกับ e ลบสอง alpha สอง alpha x
มันก็แปลกๆว่ะ
แล้วก็
แต่ตอนแรกมันดำสิบอยู่
คูณกับ e
กลายเป็นเจ็ดสิบแล้วอะ
alpha กำลังสอง y ฮะ บวกกันแล้ว c ห้า c หก
แค่คูณ a มาการไม่อยู่เลย
e ลบสอง alpha x
ถ้าวิคณิตแท้
e alpha กำลังสอง y แบบนี้ฮะ
อ่า
ข้างที่ข้างที่ยุบเป็นอันเดียวกัน a สาม e ลบสอง alpha x alpha กำลังสอง y บวกกับ a สี่
ที่แปดก็มีแปด
e ลบสอง alpha x e alpha กำลังสอง y แค่นี้
ก็ต้องคูณดิ ไอ e e นี่เขียนเป็น e กำลังลบสอง
เอามาบวกกันนะ
อัลฟา x บวกอัลฟากำลังสอง y ได้ไหม
บวกได้ไหม ไม่ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นตัวแปรคนละตัวแปร
เส้น
ถามว่าได้ไหม ไม่น่าได้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจารย์เขาก็ค้างไว้เหมือนกันเดี๋ยวกูดูก่อน
ทำไมคนละตัวแปรวะ
โอ้โห การนี้มัน
อันนี้ไม่ชัวร์
เราซื้อของ
เออค้างไว้เพราะมันน่าจะตัวแปรคนละตัวแปร
ไปเลย
ไม่ถึงตัวไหนวะ
ความจริงน่าจะบวกกันได้ไม่น่ามีผลหมายถึง e กับ e เนี่ย
คือเขา
เออ
น่าจะบวกกันได้เพราะมัน
เอา
e คูณกัน
เอาอากับไอเนี่ยมา
นะมันก็บวกกันได้
มาบูสติให้
แต่กูว่าติดไป
ดูได้
อ่ะมันก็บวกไปเด็กก็เป็น
โดนแท็บห้า
อ่ะกูไม่แน่ใจทำได้หรือเปล่า
จริงแล้วพี่โดนแท็บห้านาทีตายเลยตอนเล็ก
แล้วก็ อ่าแบบนี้ก็ได้จะได้สวย
ก็ดีก็ดีเหมือนกันที่ ใช้จับได้
ลบสองอัลฟา
เออการ
เอ้ยทำไมมันเป็นลบเหมือนกัน ลบกับบวก อ่ะ นี่นะ ได้เป็นก้อนนี้ เอามาบวกกันได้เลย exponential คูณกันมันคือ ฐานเหมือนกัน ข้างบนบวกกันได้เลย เหมือนบวกเลขปกติอ่ะ อืมได้เป็นก้อนนี้มา อันนี้ก็ช่างหัวแม่งแล้วกันขี้เกียจจับ จบ จบ first order second order ไม่มีเกินนี้ละ
อันนี้หมดแล้วใช่ปะ
หมดละ ต่อไปก็เป็น heat หนึ่ง ดี สอง ดี
ซึ่งพรุ่งนี้
wave หนึ่ง ดี สอง ดี แล้วก็เออ
ถูกปะ
ซึ่งซึ่งพรุ่ง